อืม คืบหน้าไปเยอะแล้ว ฮัลโหลครับพี่ ที่นัดไว้วันนี้จะโอนงวดสองมาพี่30,000อ่ะ ยังไงพี่รบกวนพี่โอนให้ผมหน่อยนะครับ ครับพี่ครับขอบคุณมากนะครับผม ครับผมครับ
โอ้โหตั้ง30,000เป็นผู้รับเหมานี่เงินดีจริงๆเนาะ
เราไปรับเหมาเองดีไหม ไปไหม
พี่ครับ ผมจะขอไปรับเหมาเองได้ไหมครับ
คิดดีแล้วเหรอ มั่นใจแล้วใช่ไหม
ทำกันอย่างนี้ชาตินี้ก็ไม่รวย คิดดีแล้วครับ
แล้วค่อยตัดสินใจ
พี่ไอ้ทุนเอาC6หมดเลยอะ สั่งซีอีกสองถังได้ไหม
อ้าวหกหมดเลยเหรอโห โอเคเดี๋ยวพี่สั่งให้สองถังนะ
ครับ
พี่ครับขอเบิกตังค์ล่วงหน้า10,000ครับพอดีจะส่งให้ทางบ้านครับ
โอ้โห10,000เลยเหรอวะ พี่ก็ไม่ค่อยมีนะ โอ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวพี่โอนให้นะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมาวันเดียววันที่สองไม่มากันแล้วทิ้งงานกันหมดเลยโอ้โหช่างพวกนี้นี่ เฮ้ยปวดหัวเลยไปเอาช่างที่ไหนดีวะ
โอ้โหนี่พวกคุณทำงานกันยังไงเนี่ยงานล่าช้าไปหมดเลยเนี่ยผมต้องเสียค่าปรับเนี่ยเป็นหมื่นเลยนะพวกคุณจะรับผิดชอบกันยังไงเนี่ย
เออพี่ผมต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยว10,000นั้นนะผมรับผิดชอบเองครับยังไงเดี๋ยว ต้องขออภัยจริงๆครับเดี๋ยวผมจะรีบเร่งงานให้มันเสร็จทันเวลาครับผม ขอโทษด้วยครับ เป็นไง เข้าใจพี่บ้างไหม
งั้นผมขอตัวนะครับพี่
เฮ้ย จะออกไปรับเหมาจริงเหรอ
กลับไปทำงานดิ ขอตัวแล้วพี่